สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะไปลองทดลองขับ mu-x หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะครับผม คันนี้เลยอยู่ด้านหลังแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม ไป ก็ตอนนี้เราอยู่ที่หน้ารถ Ultimate หนึ่งจุดเก้า แล้วนะครับผม ตอนนี้อากาศร้อนมาก เดี๋ยวเราจะโชว์ระบบที่มีในรุ่น Ultimate นะครับ คือสตาร์ทรถยนต์ด้วยรีโมทนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันเลยนะครับ กดปุ่มล็อกรถก่อนหนึ่งทีนะครับ แล้วกดปุ่มบนค้างไว้ห้าวิ พอไฟติดแล้วก็ปล่อยเลยครับ รถจะสตาร์ทติดเองนะครับ เพื่อเพิ่มความเย็นความสบายนะครับ ระบบจะเปิดแอร์ให้ในในรถให้ท่านนะครับผม ทีนี้เราสมมุติถ้าเราไม่ไปแล้วล่ะเราก็กดปุ่มปลดล็อกรถหรือว่ากดปุ่มโฮไว้นะครับผมค้างไว้ระบบระบบก็จะปิดรถแค่นั้นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลองกันเลย ไปกันเลยครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันดูนะครับผม อ่าสตาร์ทแล้วนะครับ เต็มระบบเลย ก็เดี๋ยวเราลงมาทดลองขับกันดูครับว่าการใช้งานบนถนนแล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันไหมนะครับ ไปกันเลย ต้องคาดเข็มขัดนะครับหนูๆ <laughs> อันดับแรกนะครับ ต้องคาดเข็มขัดก่อนนะครับ หลังจากคาดเข็มขัดแล้วนะครับ เราปรับเบาะให้พร้อมแล้ว แล้วก็เข้าเกียร์ไปเลยนะครับ กดเบรกมือลงอย่างนี้นะครับ กดกดเหยียบเบรกแล้วก็กดลงอย่างนี้ครับผม อ่า ไปกันเลย ก็ตอนนี้เราก็ลองขับขี่นะครับ บนถนนชัยพฤกษ์นะครับผมก็ใกล้ๆโชว์รูมเราเลย ก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็ถามว่าการใช้งานเพียงพอไหมก็สบายนะครับ การใช้งานในเมือง แล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ก็ถือว่าสูงพอสมควรในการใช้งานทั่วไปจริงๆนะครับ การเข้าโค้งนะครับ จากที่ผมลองแล้วการเข้าโค้งเนี่ยก็ถือว่าสำหรับรถสูงเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ก็อาจจะมีอาการบ้างเวลาโยนนะครับ เวลาเราขับความเร็วสูงกันนะครับ ก็ ตอนนี้เราปิดเพลงอยู่อาจจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์บ้าง แต่ว่าไม่มากเพราะว่าเป็นสไตล์ของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องดีเซลก็จะมีเสียงเครื่องยนต์ที่เสียงดังนี้พอสมควรนะครับ ทีนี้เราจะไปลอง test ระบบในรุ่น Ultimate กันนะครับ คือระบบเตือนการออกนอกเลนนะครับ ระบบจะทำงานต่อเมื่อจับเส้นที่ถนนได้นะครับ แล้วเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว นะครับ มันก็จะเตือนนะครับในรุ่น Ultimate นะครับ ก็จะมีระบบที่เขาเรียกว่า Adaptive Cruise Control นะครับ ก็จะช่วยทำให้เป็นการ ช่วยขับรถนะครับ ช่วยขับขี่นะครับ เพิ่มความสะดวกสบาย เวลาขับขี่นะครับรถก็จะจับตามคันข้างหน้าแล้วก็หยุดจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับผมพอทำงานโดยการใช้ ฟังก์ชันในปุ่มปุ่มพวงมาลัยนี้เลยนะครับ ตอนนี้ เราเห็นเส้นถนนแล้วครับ ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนเลนนะครับ แบบไม่เปิดไฟเลี้ยวดูนะ รถเยอะเนี่ย วันนี้รถค่อนข้างเยอะนิดนึงครับพี่สัก ประมาณสี่โมงเย็นละนะครับ อ่าระบบก็จะทำงานนะครับเวลาสมมุติว่าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วเราเปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ยระบบก็จะทำงานเตือนนะครับ แบบเมื่อกี้เลยนะครับถึงตึ๊ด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 นะครับ ก็จะหลังจากเราลองขับมาคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันนะครับว่าแถวผู้โดยสารว่าในแถวผู้โดยสารตอนที่สองและตอนที่สามเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับตอนนี้เราอยู่ในแถวผู้โดยสารตอนที่สองนะครับก็ให้ดู ความกว้างนะครับความยาวระหว่างทั้งตัวเบาะแล้วก็ตัว รถนะครับก็ผมตัวสูงนะก็ยังนั่งแล้วไม่ยังไม่ติดเลยนะครับยังมีที่ว่างแล้วก็ด้านบน เหลืออยู่เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราผมพาไปลองหน้าข้างหลังกัน วิธีพับเบาะนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ผู้โดยสารแถวสามนะครับก็ยังนั่งสบายนะครับสำหรับผมนี่คือสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วแต่ก็ยังมีพื้นที่บนหัวเนี่ยพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็มีช่องว่างระหว่างขาอีกด้านหน้านะครับผมก็ถือว่าสำหรับผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยสามารถนั่งได้สบายๆเลยนะครับมีช่องว่างพอสมควรเลยนะนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับว่าฝาท้ายเนี่ยทำงานยังไงนะครับ ก็เป็นฝาท้ายแบบอัตโนมัตินะครับผม ประมาณนี้นะครับผม สามารถพับเบาะลากไปได้ที่มาอยู่ตรงนี้ ลองเดี๋ยวผมจะลองไอ้นี่ เขาสามารถพับเบาะลากไปได้นะครับแต่ผมลองจะลองพับดูนะครับ นี่นะครับสามารถใส่ของได้จุได้ไม่จำกัดนะครับสำหรับท่านที่เดินทางแค่สองคนนะครับหรือว่าหรือว่า ชาวแคมปิ้งต่างๆนะครับก็สามารถใช้งานได้เต็มที่เช่นเดียวกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆคันกันนะครับก็อย่างที่เห็นคันนี้ก็คือใส่ชุดแต่ง Ultimate ด้วยนะครับผมก็จะไม่น่าจะจะไม่เหมือนคันอื่นนะครับผมก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ ก็ชุดแต่ง Ultimate ตัวนี้นะครับก็เป็นชุดแต่งชิ้นหน้าชิ้นหลังนะครับก็มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ เหมาะสำหรับลูกค้าที่จะไม่ไม่ชอบความเหมือนใครนะครับแล้วก็ชอบความแตกต่างจากคนอื่นนะครับก็เป็นชุดแต่งหน้าหลังนี้เลยนะครับ ก็ ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ว่าหลังจากที่เราผมลองใช้มาแล้วเนี่ย ก็ เครื่องหนึ่งจุดเก้าก็เพียงพอนะครับ กับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็สำหรับ Ultimate เนี่ยผมมองว่ารุ่น mu-x ใหม่เนี่ยครับ ก็ใช้งานได้อเนกประสงค์นะ แล้วก็ราคาไม่แพงมาก ก็สามารถใช้งานได้ทั่วไปเลย แล้วก็สามารถยังสามารถพับตอนเรียบได้อีกแต่อย่างข้างหลังเนี่ยครับ ก็สามารถพับเรียบได้นะครับ มีระบบเตือนความปลอดภัยอย่างนี้นะครับ ว่าเราไม่ได้คาดเข็มขัด เราจะคาดเข็มขัดก่อนนะครับ พอหลังจากคาดแล้วก็เสียงเตือนก็จะหายไปเนาะนะครับ แล้วก็อัตราเร่งแซงอะไรพวกนี้ครับ สามารถทำได้ดีนะ มีระบบ Paddle Shift เข้ามาช่วย ก็สำหรับการใช้งานผมมองว่าผมใช้งานไปร่วมสัก สองพัน สองสามพันโลแล้วนะครับ ก็ ถือว่าได้ลอง test กับลูกค้าหลาย ๆ แบบหลาย ๆ ท่านที่ได้เข้ามาลองก็ชื่นชมนะ ว่าการใช้งานของ mu-x เนี่ยใช้งานดีนะครับ ก็สำหรับท่านท่านที่สนใจนะครับ Isuzu mu-X สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับลิส ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ เก้า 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 นะครับ หรือมาหาผมที่โชว์รูม อีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ได้ครับ เดี๋ยวผมพาทดลองขับทุกคันทุกทุกท่านแน่นอนนะครับ แล้วก็อยากได้รุ่นไหนตัวไหนอยากเห็นตัวไหนลองทักเข้ามาถามได้นะครับ ว่ามีตัวนี้สีนี้ไหมอย่างเงี้ยครับผมก็จะได้ส่งให้ท่านท่านดูได้นะครับผม ก็อย่างเมื่อกี้ก็เป็นเสียงเตือนสำหรับเตือนออกนอกเลนนะครับเพราะไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับผมก็จะเป็นระบบความปลอดภัยพอเราเปิดไฟเลี้ยวก็ระบบตัวนั้นก็จะตัดไปนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ก็อยากจะฝากให้กดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยผมด้วยนะครับ ก็จะได้มีคลิปใหม่ๆ แล้วก็มี ความรู้ดีๆนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับผมก็ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ